ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับอ่ะมาวันนี้ลูกค้ามาดูแล้วหลังคาใบนี้ นี่ลูกค้ามาดูหลังคาแล้วครับ นั่งคุยราคากัน ว่าจะเอายังไงว่าคุยกันได้เท่าไหร่ ต่อรองกันครับนี่ครับใส่คันข้างหน้าครับมาดูพามาดูคันข้างหน้า นี่ คันนี้ครับบุรีรัมย์ดีเซล ครับ ซึ่งเป็น ค่ายเดียวกันครับคนบุรีรัมย์เหมือนกัน ผมก็บุรีรัมย์ นี่ใส่คันนี้พอดีครับเป๊ะเลย รถด่วน อืมเอาไหนวันนี้มาดู มาคุยต่อราคากัน อืมให้มาดูอ่า เรามาดูวันนี้คุยราคากันแล้ววันวันที่อาวาอาทิตย์นี้จะยกครับยกลง ก็เลยมาคุยกันก่อนว่าจะเอายังไง
ไหน เก้าพันขายสามพันก็
คนขายก็อยากขายครับ
เอ๊ะ ตู้หมอหมอตั้งตู้ หมอตั้งตู้มันแกะดอกก็บ่ได้แม่ เอาตั้งดอกเลยบ่
คุยราคาเรื่องซาวเรื่องเครื่องเสียงครับ
ตู้มันก็ได้อยู่
ดอกมีเหลือหลายแล้วดอก
นั่นล่ะมันแกะ
ว่าเอามาแบ่งผมแน่เหลือหลายนะผมว่าท่านมีอยู่ดิ
มันแกะบ่ได้ มันแกะนี่คือตู้แตกตู้พังเลย มันยาไปหมดไหม
สิบสองนิ้วสิบสองนิ้วตู้อันตู้สี่เหลี่ยม ตู้สี่เหลี่ยมสั่งงตี ค่าส่งสี่บ้านพันสี่ ส่งมาจาก
ตู้ก็มีตู้หลังกระบะ
ได้ได้
หลังกระบะป่ะยกใส่เลย
เอาไว้ยกใส่เลย
ตู้ฟาด
เออยกใส่เลย
เออยกใส่เลยตู้ฟาดหลังกระบะยกใส่เลย
ยกใส่เลยยกใส่ได้
คอยอันนี้ใส่ตู้สี่เหลี่ยมเด้ ตู้สี่เหลี่ยม
ตู้สี่เหลี่ยมก็มีหนึ่งตู้แล้วก็ตู้อันนี้ก็อีก
เออ
ยก
ชุดหนึ่ง
ยกใส่ได้เบิด แต่ในรถมันสิส่งไกลกว่าเด้ มันอยู่สูง มันสิมีสมมุติว่ามันตู้นั่นมันมีพอร์ตข้างหน้าบ่ พอมันพอมันใส่เศร้าเข้าไปอีกมันสิได้เบสลูกใหญ่กว่าเก่าเด้
ต้องทำลิ้นออกมาอีกบ่
บ่มันบ่เศร้ามันออกมาแล้วคันว่าใส่เศร้าน่ะมันสิออกมาอีก
ไม่ต้องทำมัน ซาวซาวมันมัน มันต่อมาอีก
ดอกมันอยู่นี่มันบ่ล่ะมันสิมีเศร้า พอร์ตมันสิออกมานี่ มันสิส่งกว่ากันเด้ ไปพร้อมเศร้าหมื่นแปดไป
ลดจังหน่อยนะ
โอ้รถเป็น
<laughs>
บ่ได้แล้วนี่แบบที่แรกมันขายหมื่นแปดหลังคาอย่างเดียวบ่ได้ตัดสินใจว่าอ่ะขายก็ขายว่าแต่ว่า หอมสร้างหมื่นแปดไว้
บกกระพือบ่เด้
บ่อัดไปแล้ว
บอแล้วพี่
อัดไว้แล้วบ่
มันแดมมันแดมเบิดเลยเด้ข้างในแดมแดมเบิดเลยเด้ บ่มีเดี๋ยวจะมาคอกคอกคอกแคก
กลัวแต่เปิดมันแพักพักพักไปเลย
อ่า ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าถ้ายังอยู่จะเปิดให้ฟังอยู่มันรื้อพร้อมจะเอาหลังคาลงแล้วนี่ พร้อมที่จะถอดลงแล้ว วันอาทิตย์นี้ใช่ไหม อาทิตย์นี้
ไม่คันเขาเอาเร็วก็ถอดแม่งเขานัดสิ้นเดือนเนาะเฮ็ดบ่ทันเนาะก็วันอาทิตย์คือเก่า
อืม
รอบข้างเป็นจังได
วันอาทิตย์แล้วพี่วันอาทิตย์พี่ก็ทำงานนี่วัน
บ่มีส้น เบิ่งข้างๆเบิ่งรถ
อืม
หลังคาบ่มีส้น
อ่ะ
มีแต่ปูนน้อยนึงเท่านั้นล่ะ จำไปแล้ว แต่ว่ามันก็หลุดแล้ว
ลูกค้ามาดูแล้วครับ จะต่อรองกันห้าหมื่นห้าครับ ถ้าซาวด้วยถ้าซาวด้วยก็จะเอาหมื่นแปด ดูที่ลูกค้าจะว่ายังไงครับ นี่ครับ รถด่วนครับรถด่วน ลูกก่อสร้างด่วน นี่ครับคันนี้ครับ ถ้าใส่นี่รอเลย ให้ดู ดูที่ลูกค้าครับตอนนี้ลูกค้าว่า รอลูกค้าตัดสินใจ เอาไม่เอาแต่ผมว่าคุ้มครับหมื่นห้านี่คุ้ม ถ้าตรงสเปคตรงคุ้มเลยครับ
กินเหล้าก็เป็นสมัยแต่ก่อนโอ้ครับ
ลูกค้าดูรายละเอียดครับ มาไกลครับมาจากบางพลี คนบุรีรัมย์ด้วยกันครับ บุรีรัมย์กันเอง
ใช่ใช่
ผมมีบุบผมมีเบี้ยวพี่
ข้าวพี่น้อง พ่อกันแล้ว
สวยๆ
อ้าว
ใส่มาโควิดหายเจอกันที่มิทติ้งเคหะบางพลี
ขึ้นเบิ่งอะไรผมมีบุ๊ก
<laughs> อันนี้อยากได้ไหมซื้อดอกขาย ถ้าไม่อยากได้ใหม่นี่ไม่ขายหรอก บ่มีหัว
ผมมีหัวครับผม ใส่ชิวหานิ้วเรื่องเรื่อง ไป ไปเอาดูด้วย
อืมฮะ
มันไปเฮ็ดใหญ่อีหลี ใหญ่แรง
มันสิ ช่องลมมันสิพอดีกับไอ้นั่นบ่ล่ะ
ไหน เฮ้ยเขามีวิธีเฮ็ดของเขาอยู่นั่นล่ะ
สิบห้าปุ๊บมันจะขยายพอร์ตหน้าแม่นบอกแล้ว โดนซาวไหมล่ะ
คนละอัน
มันมันต้องทำซาวใหม่ดิ
เจ้าคนละอัน
มันต้อง
เจ้าคนละอัน
มันต้องซาวรูพอร์ตใหม่
เอาซาวนี่ไปแล้วใส่ได้บ่ล่ะ
ก็ดูที่รูพอร์ตของพี่แหละ
ไหน อืมถ้าบท เล็กเกินเล็กอะใส่
ถ้าถ้าใหญ่ไม่เป็นไรถ้ารูพอร์ตเล็กมันจะเห็นหน้าไอเนี่ย
ถ้าใหญ่ดีเปลี่ยน
ถ้าใหญ่ก็ดีก็เอานี้ปิดเลย
ถ้าใหญ่ก็แต่งใหม่ ดูพอร์ตเท่าไหร่
ไม่ได้วัด
ตู้ฟาดสิบสองนิ้วรูพอร์ตมันไม่เกินสิบ
สิบแปดนิ้ว
มาสิบนิ้วแหละ
บ้าช่องละสี่นิ้ว
ก็สิบนิ้ว
ช่องละสี่นิ้วประมาณสิบนิ้ว
สิบนิ้วแหละตู้ฟาดน่ะ
ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นหมดเลย มันแต่งได้ตำตู้ซื่อๆว่างไว้ซื่อๆมันก็มีหูลมคือเอาล่ะแต่มันมันบ่ smooth ซื่อๆ
นะครับมา
เอาราคาไปก่อนก็ได้เมื่อหลังอยากได้ก็แล่นมาเอาเช้านั่นบ่ถึงไปได้หรอกเก็บไว้ให้อยู่นั่นล่ะ
<laughs> นะครับลูกค้ารายแรกมาดู จะเอาไม่เอา ตัดสินใจอยู่ครับ
ทำไปหน่อยเนาะได้สัก นิดนึงคนส่วนมากเขาเห็นเนี่ย
เออพี่อยากให้ใครยืนเนี่ยมันก็มีแต่นั่งแหละ
พวกโยก
เอ้
ไม่ได้
ย พวกยังไม่โยกเหรอ
เขาไม่โยกเขาโยกโอ้มันไม่ถึงหรอกเราเป็นคนสูงส่วนมากมันไม่มีคนแบบร้อยเจ็ดสิบกว่านั่นน่ะ ไอ้พวกไอ้พวกสูงๆหาบันไดให้เขายืน
ครับมา นั่งคุยเจรจากันอยู่ครับ จะเอายังไง ตัดสินใจอยู่ นะมาดูคันนี้ก่อนครับ คันเดิมของเขา นี่ โอ้ นะครับสาวบน สาวบน แปดนิ้วคู่หนึ่ง หกนิ้วสองคู่เรียกกันแหลม เอาการอยู่นะครับผมน่าชอบเครื่องเสียงอยู่ อ่ามา เอาไง จะผ่านไม่ผ่าน ลูกค้าจะว่าไง
อะไรคือกัน
จะไปอยู่บุรีรัมย์เหมือนกันหรือเปล่า
เวลาเป็นงานนะ
หรือว่าจะอยู่
ใส่ของนะใส่ใส่ใส่ หาเราแค่อย่างเดียวให้คนกับคืนพ่อ
โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องเปรมสองแถวด่วนด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ